คลิปนี้พี่พรพาเพื่อนๆมารู้จักกับบอนสีชื่อว่าเพชรบ้านประทุมนะคะเพื่อนๆ น้องเป็นบอนด่างบอนป้าย อดีตเคยเทพเคยแร สวยงามมากสีสันสวยสดใสนะคะเพื่อนๆ เมื่อก่อนน้องเคยเป็นบอนที่เลี้ยงในตู้บอบบาง พี่พรก็เอาเขามาพัฒนาเลี้ยงนอกตู้ น้องก็ปรับตัวได้ดี สีสันสวยงามใบหนานะคะเพื่อนๆ ใบหนาก้านใบแข็งแรงไม่สูงนะคะ ที่ใบเหวี่ยงๆนี้คือหนอนผีเสื้อเคยลงนะคะเพื่อนๆ น้องก็งอกขึ้นมาใหม่เนี่ยก็ยังสวยนะคะ แล้วหลอดใหม่ก็กำลังขึ้นป้ายดีนะคะเพื่อนๆ ที่เห็นขาวๆนั่นคือเปลือกไข่นะคะเพื่อนๆ อย่าลืมนะ อย่าทิ้งนะเพื่อนๆ เรากินแล้วเราก็เอามาทุบๆๆบดๆแล้วเราก็โรยแล้วก็รดด้วยน้ำซาวข้าวนะคะเพื่อนๆจะทำให้บอนเราแข็งแรงสีสันสวย